ค่ะคนวันพุธคลิปนี้เป็นการสุ่มพลังงานโดยรวมนะคะเรื่องทิศทางความรักความสัมพันธ์ของคุณตั้งแต่วันที่ 1-15 พฤษภาคม 2566 ค่ะกรณีคนโสดนะคะ จะไม่ได้ใส่ใจเรื่องความรักความสัมพันธ์เท่าไหร่คุณมุ่งเน้นแต่พัฒนาศึกษาแล้วก็โฟกัสเรื่องการเรียนการงานการเงินเรียกว่าพัฒนาศักยภาพของตัวเองค่ะเพื่อที่จะบรรลุเป้าหมายวัตถุประสงค์ของตัวเองเหมือนเราตั้งใจที่จะศึกษาหาความรู้และพัฒนาตัวเองก่อนก็เลยไม่ค่อยใส่ใจเรื่องความรักเท่าไหร่จนบางคนอาจจะลงเรียนคอร์สนู่นนี่นั่นหลายๆคอร์สในเวลาเดียวกันจนไม่มีเวลามาศึกษาหรือพัฒนาความรักความสัมพันธ์คุณบางคนอาจจะมีใครในใจแต่คุณก็ไม่สานต่อใดๆทั้งสิ้นนะคะมองว่าคนวันพุธเดือนนี้ช่วง15วันแรกคุณจะไม่ใส่ใจเรื่องความรักความสัมพันธ์เท่าที่ควรค่ะส่วนคนที่มีคนรักชัดเจนมีคู่อยู่แล้วนะคะ รู้สึกว่าความรักครั้งนี้ช่วงนี้จะอึดอัดนิดนึงนะคะคุณอาจจะมีข้อสงสัยข้อโต้แย้งไม่สบายใจบางคนอาจจะขี้หึงขี้หวงขี้ระแวงแล้วก็ค่อนข้างรู้สึกจู้จี้จุกจิกในเรื่องความรักความสัมพันธ์ค่ะคือสนใจใครที่จะอยากรู้ทุกเรื่องของคนรักดูแล้ว ให้ระมัดระวังกายระมัดระวังใจนิดนึงนะคะ ให้เกียรติกันอยู่ด้วยกันแล้วก็มีการถามกันตรงๆด้วยบางคู่บางเคสคือคุณอาจจะถามแบบไม่อ้อมค้อมเลยว่ามันมีเหมือนมีพิรุธมีข้อสงสัยบางคู่บางคนอาจจะกลับบ้านช้าไม่ตรงเวลาทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจนะคะก็ขอให้ลดทิฐิลดความ จู้จี้จุกจิกลงนิดนึงจะได้ไม่มีปัญหาเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะเพราะว่าดูแล้วทิศทางความรักของคนวันพุธช่วง15วันประจำเดือนพฤษภาคมนี้อาจจะมี ช่วงอารมณ์มาคุมาคุกรุ่นกรุ่นอยู่หน่อยๆก็พยายามมีสตินะคะก็ขอให้ทิศทางความรักของคนวันพุธในงวดนี้เป็นไปด้วยดีนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ